สื่อมวชนทุกท่านครับกองทัพภาคที่3ขอชี้แจงกรณีปรากฏข่าวในสื่อสังคมออนไลน์เรื่องผู้ป่วยติดเตียงมาเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเมื่อวันที่8เมษายน2566ดังนี้เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์2566มีผู้ปกครองของทหารกองเกิน มาแจ้งกับสสอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนว่าบุตรชายของตนชื่อนายธนกฤตได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะมาเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่8เมษายน2566ที่หอประชุมอำเภอเมืองลำพูนได้มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้าง ซึ่งศาสดีอำเภอเมืองลำพูนได้อธิบายให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงข้อกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามภาษาพูดที่เข้าใจได้ไง่ายๆว่าถ้าผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางมาแสดงตนได้ให้ผู้ปกครองนำเอกสารประวัติการป่วยและใบรับรองแพทย์มาแจ้งต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือกทางคณะกรรมการจะออกเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือก หรือสอดอ43สเป็นคนจำพวกที่สามในปีนี้และในปีถัดไปหากยังไม่หายป่วยซึ่งทางญาติแจ้งว่ายุ่งยากสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจึงได้แนะนำว่าถ้าจะให้ผลการตรวจเลือกจบภายในปีนี้ให้นำบุตรชายมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกโดยขอรับการสนับสนุนรถรับส่งผู้ป่วยของเทศบาลเวียงยอง นำผู้ป่วยเข้าตรวจเลือกและให้มาจอดรออยู่บริเวณหน้าสถานที่ตรวจเลือกสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจะอำนวยความสะดวกโดยนำเรียนคณะกรรมการตรวจเลือกมาทำการตรวจเป็นกรณีเร่งด่วนเมื่อคณะกรรมการดาเนินการกำหนดเป็นคนจำพวกต่างๆแล้วจะได้รีบนำผู้ป่วยกลับบ้านผลการตรวจเลือกจะจบสิ้นในวันตรวจเลือก ซึ่งทางผู้ปกครองเข้าใจและรับปากยืนยันว่าจะนำตัวผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจเลือกในวันที่8เมษายน2566ที่หอประชุมอำเภอเมืองลำพูนและเมื่อวันที่8เมษายน2566เวลาประมาณ9นาฬิกา ผู้ปกครองได้นำผู้ป่วยเข้ารับการตรวจเลือกโดยคณะกรรมการตรวจเลือกได้อำนวยความสะดวกตามที่ได้ประสานกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วผลการตรวจเลือกคณะกรรมการแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นคนจำพวกที่สองได้มอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสอดอ .43 ให้กับผู้ปกครองรับไป รวมใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นประมาณ10นาทีซึ่งนับว่านายธนกฤษได้ผ่านการตรวจเลือกตามข้อกฎหมายอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกอีกต่อไปอันหนึง่งการดำเนินการดังกล่าวถึงแม้ว่าเป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมายแต่ก็สร้างความลำบาก ให้กับผู้ปกครองรวมทั้งตัวนายธนกฤตเนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำหนวยกองทัพประได้สามจึงขอโทษท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้รวมทั้งได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่าหากอันมีเหตุอันจำเป็น ซึ่งไม่สะดวกที่จะมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกเช่นกรณีดังกล่าวขอให้ได้แจ้งคณะกรรมการตรวจเลือกพร้อมภาพถ่ายปัจจุบันของผู้เข้ารับการตรวจเลือกกองทัพมได้สามจะได้สั่งการให้คณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้กับท่านโดยเดินทางไปตรวจร่างกายให้ถึงบ้าน หรือโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตอำเภอในวันที่มีการตรวจเลือกและมอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสอดอ43ให้กับท่านต่อไปขอบคุณครับ